สวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่มาอยู่ใน Grow a Garden อีกแล้วนะฮะ พี่เล่นจนชินแล้วอะพี่เล่นจนชิน ชินแล้วฮะชินกาย ชินกาย ไหนดูเมล็ดสิ ไอ้เมล็ดไผ่แกจะมาเยอะทำไมวะ มีเมล็ดโดฟินิตะเยอะมากนะคะ เมล็ดไม้ไผ่ โอ้เยอะเต็มบ้านหมดแล้วนะเมล็ดไม้ไผ่พี่มีซื้อ นะฮะ แล้วเราก็มาเอา พี่อยากได้ทานตะวันนะ ขอทานตะวันนะ ถุงมือจิ้งจอกนะพี่ได้ถุงมือจิ้งจอก จิ้งหมานะคะจิ้งเหลนถุงมือจิ้งเหลน เมื่อกี้เพิ่งฝนตกนะฮะ นี่ต้นแบมบูเต็มบ้านเลยนะฮะ ดูฮะน้องๆต้นแบมบูเต็มบ้านเลย โอ้โหต้นแบมบูเต็มบ้านเลยดูดิ ดูครับน้อง ที่เก็บแบมบูนะฮะไปขาย เพื่อจะไปซื้อลิงกังกูแล้วก็มาลิงกังกูแล้วก็มาลิงกังกูลิกูลิกูลิวาชาลิงกังกูนะฮะ ขายทั้งหมดในสต็อกนะฮะ โอ้ เงินดีอยู่นะ ไผ่เนี่ย พี่ซื้อมาให้หมดเลยมั้ง ซื้อมาส่วนไม่สนเลยใคร นี่นะแบมบู โอ้ เมื่อกี้ บักลักกัก บาลักกักนะคะบาลักกักอีกแล้วผมเจอต้นบาลักกัก น้ำหนัก 1,888,557 กิโล บวก1ก็เท่ากับ infinity กิโล เจ้าแมว ให้มันกินอะไรดีอะแมวองุ่นดีไหมอะแมวกินองุ่นอะแมวกินองุ่น แมวกินองุ่นฮะแมวกินองุ่น อันนี้เจ้าเหมียวแมว โอ้ตันเลยนะฮะแมวชอบกินองุ่นนะฮะ อะไรกันเนี่ย แมวกินองุ่นเป็นไปได้ยังไง มานี่มาด้วย เอาไปกินด้วยเอาไปกินด้วยเจ้าชิคกี้จักกี้ นี่นะฮะตันเลย ส่วนเจ้ากวางไม่ต้องให้มันหรอกเรือนะฮะเจ้ากวางนะฮะไม่ต้องให้มันหรอก เดี๋ยวให้ไปด้วย ที่รอให้มันอายุ30นะฮะทุกตัวเลยอะ โอเคฮะ OMG ฮิตตี้นั่นดูเบเพียวเฮียวเฮียว เฮียวมีอา ไอ้เจ้า กุหลาบสีชมพูนะถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนพี่นะนี่ผู้เล่นใหม่นะฮะผู้เล่นใหม่มีต้นไม้เยอะมากนะฮะ ถ้าใครเป็นแบบยังไม่ได้รวยเป็นเศรษฐีพันล้านอย่างเงี้ย ก็พี่แนะนำนะให้ปลูกต้นนี้นะฮะ มันราคาแพงมากๆราคาแพงระดับมาเกาะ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  แต่ถ้าใครรวยแล้วก็ไม่ต้องปลูกนะฮะ ตะแกตะแกมีอะไรบ้างตะแก ผมไม่มีลิงกังกูเลยลิงกังกูไม่เห็นมีเลยโอ้ มีแต่สกิบิดี้ลมสกิบิดี้โหลกค่ะลงรักซิกมาปาดน้ำตาจับปูมันนึ่งไข่นะฮะ โหเอาองุ่นอันนี้ มาขายได้กี่บาท เท่าไหร่เท่าไหร่ 20,000แค่นี้ ไอรหัสที่แล้วนะที่ผมเพิ่งที่ผมเผลอลบไปอ่ะอันนี้ผมสร้างรหัสใหม่ได้เร็วมากเพราะว่า พลังแห่ง Robux แต่พี่ไม่ใช้ Robux เพื่อแต่งตัวหรอกนะแต่งตัวไปทำไมแค่ Robux เองจะใส่แต่งตัวทำไม โอ้โห เอาไปตีตูดคนดิ เปียะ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 เฮฮิโน มันเป็นการตีตูดนะฮะ ราคาเท่าไหร่นะ โหราคาแพงมากนะฮะ บำรุงเนี่ย ฉันไปกดหัวใจให้แกตอนไหน เออ นี่ได้แล้วนะฮะ ไปขายทั้งตัวนะฮะ น่าจะต้องมีหลักล้านบ้างแล้วนะ แสนเดียว ฮะ ไอ้นี่ทองขายได้หลักล้านเลยนะไอ้อันเนี้ย ไอ้ต้นไม้อันเนี้ยไอ้ต้นไม้อันเนี้ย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  ไอ้ที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยไอ้ที่พี่บอกว่าให้แบบเอาไปขายอ่ะ มีใครมีแมงปอให้พี่บ้างไหมอ่ะ อยากได้แมงปอ ได้ไหมได้ไหม ขอแค่ตัวเดียวนะ ขอแค่ตัวเดียวนะน้อง จะขอบคุณมากเลยนะน้อง ทัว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  ต้นทัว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 นี่นะฮะต้นไม้ระดับเพกตินัมนะฮะแต่ราคาถูกถูกนะฮะ มี ชิป ไอไอโดไฮไอ ทุกอย่างในสต็อกของพี่นะ วิเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเงินมันนี่ท็อกอะฮะ เริ่มมาแล้วมันนี่ท็อกของผม Golden Pink Lily นะฮะราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ราคาแพงมากฮะไอ้ Pink Lily เนี่ย ตั้งล้านหนึ่งอะโอ้โห19 ล้านแล้วฮะ จะเข้าสู่ 20 ล้านนะฮะ ยาฮูย เต้นฉลองลิงกังกูดีไหมเนี่ย โอ้ย แอดมิน แอดมิน เปิดดิสโก้มาให้หน่อยดิ จะเต้นฉลอง ฉลอง ยาฮู ยาฮู ลิงกังกูลิกูลิกูเรียกว่าจะลิงกังกู ลิงกังกู ลิงกังกูลิกูลิกูเรียกว่าจะลิงกังกู ลิงกังกู มาอัก ผมตก เอ้า เอ้า ยังเหลืออีกเหรอ ไอ้ที่ติดฟ้าผ่า ไอ้ที่ติดฟ้าผ่าตอน EP 9 อ่ะ ที่ผมอยู่กับแอดมินอ่ะจำได้ไหม ยังเหลืออีกเหรอ ถ้าใครจำ EP นั้นได้ก็จะเท่ากับงงไปเลยฮะ What? Let's go Piggy Pollinate Shock Moon Frozen นะฮะ นี่นะผมมาดูก่อน ผมไม่ดี ฉันไม่ได้กดล็อกให้แก มูลค่าของสิ่งนี้เท่าไหร่ 400,000 โอ้โห โอ้โห แพงนะ 20 ล้านแล้วฮะ รวยแล้วฮะ เศรษฐีดีโด เรียกพี่ว่าเศรษฐีดีโด ชั่วขณะ เพราะเดี๋ยวพี่ก็จนอีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีเมล็ดดีๆมานะคะ แล้วมันก็จะยั่วใจให้พี่ไปซื้อนะคะ นี่ อันนี้ก็ราคาไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ ราคาไม่ค่อยเท่าไหร่ นั่นไอ้ต้นเมื่อกี้นี้คือต้นที่แบบติดสถานะเยอะที่สุดอันแรกของพี่นะฮะ ไม่เคยมีอันไหนที่ติดสถานะเยอะขนาดนั้นเลย คือมันเหลืออะ แล้วพี่ก็ไม่ค่อยมองด้วยนะ อะไรยังไงพี่ก็ไม่ค่อยมองนะฮะ โหติดสถานะเยอะเชียว มาบูดนะคะ มาบูด โอ้โห ไอ้มะพร้าวนี่กิโลเยอะนะฮะ แต่ว่าถูกถูกนะฮะ เนี่ยดูดิ นี่ 9,000 เองดูดิ ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ เอ๊ะ อะไรนั่นอะ ถ้าพี่รวยแล้วก็คือพี่ทำได้หมดอะน้อง พี่ รวยแล้วเศรษฐีอะเฮ้ย mythic mythic มาเลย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 มีกลาง What ฮะกบ มันคือกระรอกนะมันไม่ใช่กบเนี่ยไข่ในตำนานพี่มีแล้ว OMG มาอยู่ในเฉย เกลือนะคะเกลือไม่มีอะไรดีๆเลยนะมีแต่เกลือตาสำเร็จรูปมะขามป้อม What ฮะ5 ชั่วโมงโอ้โห เดี๋ยวเรามาดู EP หน้านะคะไอไข่จะจันอะว่าเราจะได้อะไร นะฮะ ไปกันต่อฮะอ่ะดีตัวผมดีตัว วัดเอ วัดทำไมผมขึ้นไม่ได้วัด เวอร์ ทำไมผมเก็บไม่ได้ ผมทำอะไร เฮ้ยผมดีตัวมันดีผม ไง บลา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  ผมเก็บนะผมเก็บ เดี๋ยวหารายได้แล้วนะผมหารายได้ ผมจะทำคาลิงกากูแล้วนะลิงกากูลิกูลิกูลิวาชาลิกากูลิงกากูลิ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 วาชาลิกากูลิงกากูลิงกากูลิกูลิกูลิวาชาลิกากูลิงกากูลิงกากูลิกูลิกูลิวาชาลิกากู อีอย่ามาเข้าใกล้นะเมล็ดลิงกัน เมล็ดกาอย่ามาเข้าใกล้ มาใกล้ โอ้โห โอ้โหเยอะเลยนะฮะนี่เมล็ดมะเขือเทศเมล็ดมะเขือม่วงนะฮะ ปลูกไว้ตรงกลางเลย โอ้โหโชว์ก้นให้ฉันทำไม ฉันไม่ชอบ นี่นะมันจะ100แล้วนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ แป๊บเดียวฮะ โอ้โห พี่เอาจนเต็มเลยนะฮะดู ค่ะด้วย600,000 เศรษฐีนะฮะเศรษฐี แอปเปิลนี่ตัวทำเงินของพวกเรานะฮะ แอปเปิลเนี่ย เฮ้ยแอปเปิลสีแอปเปิลเมล็ดแอปเปิล โอ้เยอะมากนะฮะเมล็ดแอปเปิลพี่เนี่ย ดู ความเยอะของมัน ไม่ฟัก ไม่ใช่เมล็ดฟักทองนะที่ดีที่สุด มันคือดีสุดแล้ว เฮ้ยแอปเปิลทองของแท้นะคะแอปเปิลทอง แอปเปิลทองของแท้ นี่แอปเปิลทองแอปเปิลทอง แอปเปิลทอง อยู่ไหนฮะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเพิ่งเก็บไปนะ อันนี้ไงเจอแล้วแอปเปิลทองนี่แอปเปิลทองของแท้นะฮะ ราคาเท่าไหร่ ราคาอยู่ 40,000แค่นี้ ขายที่ในสต็อกล่ะ โอเคราคาถูกมากนะฮะ มันยั่วยวนใจให้ซื้อได้ทุกรอบนะฮะ ทุกรอบที่พี่มาเนี่ยพี่บอกแล้วนะ ไอตอนที่พี่มี20ไอหลายล้านอะพี่บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวพี่ก็กลับมาจนเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีสิ่งยั่วยวนใจให้พี่ซื้อนะคะ และมันก็มาจริงนะฮะ ถ้าได้เจ้าจิ้งจอกมานี่ก็ดีนะจิ้งจอก 0.0% เราจะมาขายลิงกังกุลิกุลิกุลิวาชาลิงได้หนึ่งลิงกังกุลิกุลิกุลิวาชาลิง พี่ก็ราคาถูกอยู่นะฮะ เนี่ยแค่ 8,000 เอง ดูความถูกของมัน แค่10,000อันนี้พี่ก็ยังไม่อยากเก็บเลยนะฮะไอเนี่ยไอเวทเมลอนเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวพี่จะเก็บดี อ่ะงั้นพี่ขอเก็บแล้วกันนะฮะ มูลค่าเท่าไหร่ หลักแสนเลยเหรอ แพงอยู่นะ แพงอยู่ แพงอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้นะใช้ได้ แต่ว่ายังไม่เท่ากับไอ้เนี่ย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  ไอ้กุหลาบสีชม ไอ้กุหลาบสีชมพูเนี่ย แบบติดโกนะ อันนั้นหลักล้าน เอาสิ่งนี้ แล้วอันนี้คืออะไร แล้วมาเก็บกัน ไอแบบนี้ก็แพงนะ แบบนี้มันก็แพงมากๆเลยนะฮะ ไอ้เจ้า ไอ้พวกไอ้เนี้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้เนี่ย นี่นะคะ อันนี้มันแพงอยู่นะฮะ ราคาก็ใช้ได้นะคะ อันเนี้ย ดูมูลค่ามันนะ โอ้โห ไอ้ไม่ใช่ใช้ได้แล้ว อันนี้ดีเลย หลักล้าน โอ้โห ไอ้พวกดอกไม้เนี่ย ถ้ามันติดโกคือมันราคาแพงมากนะฮะ หลักล้านเลยแหละ อันนี้ยังไม่ถึงหลักล้านนะแต่หลายหมื่น 50,000 ดู อะไรเนี่ย งั้น part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย